ช่วงประมาณ 2:15 น.ฮะ รถก็จะเงียบๆนะฮะ เดินทางคนเดียวครับผมสำหรับคืนนี้งานอะไรสักอย่างครับผมมีการประดับประดา หลอดไฟครับผมตรงนี้ ก่อนจะถึงแยกพนมสารคามครับผมไฟแดงข้างหน้านู่นเลยนะฮะ บรรยากาศก็เหมือนจะ ฝนตกมาก่อนนานๆแล้วนะครับ นี่ฮะแยกพนมสารคาม คนที่ ไม่เคยเดินทางกลางคืนนะผม บรรยากาศเส้นนี้ก็ถือว่า เปลี่ยวเอาเรื่องนะครับผมถ้า เดินทางคนเดียวนะครับ บรรยากาศก็ ช่วงประมาณ 2:00 นนะครับผม ของวันที่12นะครับ12 สิงหานะครับวันนี้ ก็เดินทางไปยังต่างจังหวัดครับผม ยาวๆครับผมเดินทางไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ได้เดินทางมาถึงเขาหินซ้อนแล้วนะครับผม ก็จะเจอป้ายครับผม สระแก้วครับผมถนน359ชิดซ้ายนะครับผมขึ้นสะพานนี้เลยครับ ตรงข้ามก็จะมีปั๊มเซลล์นะครับผมนี่ ขึ้นสะพาน เบี่ยงซ้ายนะครับผมแล้วก็ออกขวาครับผมไปยัง ปราจีนนะครับผมเข้าปราจีนแล้วก็เข้าสระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้120 กว่ากิโลนะครับเดินทางกันต่อนะครับผม หนทางอีกยาวไกลนะครับผมเดินทางอีก ประมาณ300 โลครับผมจากนี้ โอเคยาวๆครับผม เจอกันข้างหน้า มาถึงไม่รู้อยู่ช่วงไหนนะผมในปลายจีนนะผมรู้สึกว่า คืนนี้หมอกจะหนามากเลยนะครับ หมอกอย่างหนาเลยนะครับนี่ บรรยากาศก็ดีนะครับ หมอกก็หนาบรรยากาศก็ได้ครับผม ดีนะวันนี้ใส่เสื้อ2 ชั้นนะครับ ถ้าคิดริใส่เสื้อชั้นเดียวมา น่าจะเรียบร้อยครับผมน่าจะมีจอดนอนแน่นอนนะครับผมตามข้างทาง โอ้โหหมอกอย่างหนาท่านผู้ชม ไอเย็นแล้วครับผมไอเย็นเลยเนี่ย ตี 2นะครับเนี่ยหมอกอย่างหนา วิ่งมาแล้ว150กว่ากิโลนะครับผม น้ำมันก็เหลืออยู่2ขีดแล้วนะครับตอนนี้ ก็ หาปั๊มเติมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เย็นนะผมเย็นจนถึงไส้ติ่งเลยนะครับตอนนี้ โอ้สุดจัดนะครับผมสุดจัดปลัดบอก โอ้บรรยากาศน่านอนจริงนะครับนี่เราก็ได้เดินมาถึง สี่แยกวัฒนานครนะฮะ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ ปรับปรุงขยายถนนหรือ นี่ครับเพิ่มช่องจราจรนะครับผมสะพานข้ามแยกนะครับ ฝนก็น่าจะตกไปก่อนนั้น แล้วนะคิดแล้วนะฮะ ถนนยังเปียกอยู่เลย บรรยากาศก็ เงียบเหงานะผม ตอนนี้ก็เวลา ตี 3:30แล้วนะครับ เรายังเดินทาง ยัง ครึ่งทางอยู่เลยนะครับ ยังเหลืออีก200กิโลนะครับ จากนี้ ถึงบ้านก็น่าจะมี เช้านะครับ6 โมง 7 โมงนะครับ ขับเป็นไข่หรือเปล่า โอ้ อะ ยาวๆนะผม บรรยากาศก็เหมือนจะ ฝนจะมาอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่าเพิ่งมาเลย สงสาร คนขับแมงกะไซบ้างก็ดีนะครับฝนนะ แต่ยังดีนะครับมีไฟส่องสว่างให้เห็นนะครับ ถ้าไม่มีไฟส่องสว่างนี้เรียบร้อยนะผมวิ่งเร็วๆเนี่ย มีกลิ้งแน่นอนนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นะถนนดีแล้วนะครับผมยาวนะครับผม โอ้โหเมื่อกี้ถนน ทรหดจริงนะครับ ช่วงนี้ก็เดินทางมา ได้250กว่ากิโลนะครับผมยังเหลืออีก100กว่ากิโลนะครับถึงเป้าหมาย ที่เรา เดินทางในคืนนี้นะครับ จากนี้ไปละหานทรายก็น่าจะมี ราวๆ100 กิโลนะครับ ถนนก็ต้องสังเกตนะผมต้องมองดีๆนะผมถนนเนี่ยวิ่งเร็วก็ไม่ได้นะครับอันตรายด้วย ต้อง ขับด้วยความระมัดระวังครับผม เอามันไม่ได้นะครับมันนี่มีกลิ้งแน่นอนนะครับ10 ล้อก็เยอะนะครับ ไม่กล้าวิ่งเร็วนะครับผมทำได้แค่80นะครับผมโค้งก็เยอะนะครับผม แล้วก็ ไม่มีไหลทางด้วยนะครับผมอันตราย พลาดแค่ วินาทีหนึ่งก็โอ้โหเอาเรื่องนะครับผม วิ่งเร็วๆเนี่ย ช่วงกลางคืนก็จะเงียบเหงานะครับผมไม่มี คนมาทำงานนะครับ นี่ฮะป้ายชัดเจนครับผมลดความเร็วนะครับ ต้องสังเกตมองดีๆนะฮะ ไม่งั้นอันตรายแน่ๆอย่างนี้ยังพอเห็นนะครับอย่างนี้ยังเห็น แต่ถ้าทางอย่างที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ไม่รู้เลยไหลทางตรงไหนครับเส้นตรงไหนไม่รู้เลยนะครับ นี่ไอ้พวกนี้ก็เปิดชอบไปสูงนะครับผม บรรยากาศ โอเคครับผมเดินทาง ไปเรื่อยๆครับผม ทำเวลาไม่ได้นะครับ มุมสวยๆครับผม ของถนน เลยหมู่บ้านโคคลานมานิดนึงนะครับ บรรยากาศก็ เงียบเหงาวังเวงนะครับผม เหมือนเป็นเจ้าถนนนะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นของเราเองนะฮะ ค่ำคืนนี้ เดินทางกันต่อนะครับไปเรื่อยนะครับ เดินทางมาถึง ตาพระยาแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงทางขึ้น จะประมาณนี้เลยนะครับ10 ล้อก็ มีอยู่พอประมาณนะครับ ก็พอมีเพื่อนร่วมทางบ้างนะครับผมไม่เหงานะครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้บรรยากาศร่มรื่นดีมากนะ เวลาก็ประมาณ 4:40 นะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้วนะครับ แต่เราก็ยังไม่ถึง จุดหมายเลยนะครับตอนนี้ ยังเหลืออีก100 กว่ากิโลนะครับผมถึงจุดหมาย สำหรับทริปนี้นะครับ บรรยากาศก็ รถขาล่องเยอะๆอยู่สมควรนะครับผมที่จะขึ้นไปกรุงเทพนะครับ แต่ถ้า ขาจรนะครับผมลงไปต่างจังหวัดเนี่ย นับคันได้เลยนะฮะ เงียบกริบเลยนะครับผมถ้าขาจร ถ้าขาล่องขึ้นเนี่ยโห ก็มาเรื่อยๆครับผมแทบไม่ขาดสาย ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องหากาแฟกินสักกระป๋องหนึ่งแล้วนะครับไม่ไหวนะครับผมง่วงจัด หากินตรงเนิน ตาพระยาข้างบนนี้เลยนะครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่ จุดเที่ยวก็ขายพวงมาลัยกันนะครับก็คงจะมีขายกาแฟอยู่ด้วยนะฮะ ขึ้นถึงข้างบนสักทีนะครับผม ขึ้นมาก็จะเจอด่านนะครับผม ด่านตรวจ สิ่งผิดกฎหมายนะครับ เดี๋ยวต้องหากาแฟกินแล้วนะครับผม โอ้ย นี่ไงร้านค้านะครับ กาแฟก่อน โอ้ มีคนอยู่ไหมเนาะ เหมือนจะมีคนอยู่นะครับ เดี๋ยวหากาแฟกินก่อนสักหน่อย สักแก้วหนึ่งนะครับนี่ไงเจอแล้ว กาแฟแก้วหนึ่งกระป๋องหนึ่ง สีเขียว กินกาแฟก่อน สักแป๊บเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็ ตี 5:13 นะผม ขับมาได้5 ชั่วโมงนะผม จนท้องฟ้าจะเริ่มสว่างผมสีสดใสเลยครับผมนี่ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆประมาณตี 5นะครับ อยู่แถว ไหนเนาะ ก่อนจะถึงละหานทรายนะครับผมไม่แน่ใจว่าแถวไหนนะ น่าจะนางรองหรือเปล่า นางรองบ้านกรวดนะผม ฮะ เดินทางกันต่อนะผู้ชม โอ้เจ้าถิ่นก็เยอะนะครับโอ้ยตัวเล็ก ออกหากินตามถนนอันตรายมากพวกนี้นะครับ ยาวๆครับผมส่วนเส้นนี้ ถ้าขับคนเดียวตอนกลางคืนนะครับผมก็ถือว่าเปลี่ยวเอาเรื่องนะครับผม บรรยากาศก็ มีแต่หุบป่านะครับผมข้างทาง นานๆก็จะเจอเพื่อนร่วมทางนะครับผ่านมา นานๆทีนะฮะสักคันหนึ่ง บรรยากาศก็ อ้อมล้อมด้วย ต้นไม้นะครับ ฟ้าก็จะเริ่มสว่างแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศได้เรื่องเลยนะครับผม โอเคเลยเช้าๆนี้ โอ้ยมาโอ้ยเจ้าถิ่นเยอะมากครับผม โอ้ถนนก็ไม่ค่อยดีครับเส้นนี้ ถนนก็ไม่ดีเจ้าถิ่นก็เยอะนะครับ โอ้โหดูดิโอ้โห โอ้โหถนน สุด คลาสสิกเลยนะครับผมถนนเนี่ย เช้านี้ โผล่ที่ละหานทรายนะครับ เช้าพอดีเลยนะฮะ ท้องฟ้ากำลัง ออกสี ส้มๆนะครับผม ตรงข้ามกับโรงเรียนละหานทรายนะครับผม แถวนี้ก็เริ่มเจริญขึ้นแล้วผม แต่ก่อนไม่มีปั๊มนะปั๊มมาเปิดใหม่ บางจาก น้ำมันแพงมากครับช่วงนี้ ขนาดเติม E20 นะผมน้ำมันตกไป 35.99 ครับเกือบ36 บาท โคตรแพงครับผมโอ้โห น้ำมันบ้านเราเนี่ยโคตรแพง กลับกันอยู่ต่างประเทศครับมาลงมาเลเนี่ยลิตรไม่กี่สิบบาทเองนะ อยู่บ้านเราเนี่ยโอ้โหน้ำมันเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปถึงไหนนะครับผม คนรวยก็รวยเอารวยเอาครับคนจนก็กดลงกดลงนะครับผม สตางค์ก็ไปตกกับนายทุนหมดโอ้พระ กำลังเดินบิณฑบาตนะครับผม โอ้เดินตั้งแต่6 โมงครับผม ยังไม่ตี 5:30ครับยังไม่6 โมงเลย โอ้ นานๆจะเจอบรรยากาศอย่างนี้ทีนะครับผม รู้สึกชื่นใจนะครับ อ่ะ เดินทางยาวๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม เหลืออีก ตีไป100 โลนะครับผมจากนี้ ก่อนจะถึง ปราสาทเบื้องต่ำนะครับผม กับท้องนาครับผมอันเขียวขจีครับผมข้างทาง ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ โอ้ กลิ่นข้าวนะผม มอมเลยนะครับผม นี่น่าจะปลูกอ้อยนะดูแล้ว ตี 5:30แล้วนะครับผม โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย แซงดีกว่าครับผม ขี้เกียจรอนะครับ วัตถุไวไฟอ๋อน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับ โอ้ เจ้าถิ่นว่าจะแซงนะไม่ได้เจ้าถิ่นไม่มายืนแม่งเอ้ย บักลุกหมา โอเคครับผม ตอนนี้ก็จะถึงทางแยก โคกยายแย้มแล้วนะครับ เราจะเบี่ยงออก ขวากันนะครับผม ติดรถน้ำมันนะครับผม2 คัน ที่เดียวกันนี่ต่างหากนะครับผมเลี้ยวนี้เหมือนกันเลย โอ้โหไปเราแซงดีกว่าครับผม รถเอาแรงสักอย่างต้องแซงไว้ก่อนนะครับผม คันนี้ก็มาด้วยกันนะครับ เราแซงนะครับ โอ้โห รถใหม่กริกนะครับผม ไป ยาวไปนะครับผม เช้าแล้วนะครับผมสำหรับ วันใหม่ วันที่12นะครับ สิงหา ทางต่อผมจากนี้ไปก็ประมาณ ตีไป80 กิโลครับผมถึงจุดหมาย โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับผมเช้าๆ เขาปราสาท เมืองต่ำ แล้วนะครับผม ตรงนี้เลย บรรยากาศ แถวนี้ก็เป็นจุดชุมชนนะครับผม หมู่บ้านนะครับผมอยู่ ล้อมปราสาทเมืองต่ำนะครับ โอ้นกหากินตามทางเพียบเลยครับผมนี่ โอ้ เป็นภาพบรรยากาศครับผม หาดูได้ยากครับผม นี่เหมือนลูกไก่นะครับผมนี่ <laughs> โอ้บรรยากาศดีจริง ต้องระมัดระวังครับผมเจ้าถิ่นเยอะแถวนี้ อ่ะ เดินทางกันต่อนะครับผม หาดูได้ยากครับผม <coughs> อุ้ย โอ้โหหลุมเริ่มเมื่อกี้ ขี่เกือบทะลุนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับผมเมื่อกี้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ มาสว่างทางออกครับผม ที่จะไปบ้านตาจรุกนะครับณแดนเมืองบุรีรัมย์นะครับ โอ้พร้อมกับบรรยากาศนกเอี้ยงครับผมหากินนะครับผมตามทาง แม้แต่กาจะไม่เหลือครับผมนี่ตัวเบลเลอร์เลยครับ ทั้งกาทั้งนกเอี้ยงนกเอี้ยงก็เป็นฝูงครับผม หากินอยู่เป็นฝูงเลยครับ บรรยากาศก็อยู่กับท้องไร่ท้องนาครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ตามรถเก๋งนี้เลยนะครับ รถเก๋งเลี้ยวช้าแต่เราเลี้ยวเร็วนะครับผม ไปก่อนนะครับ นี่อะไรหมูปิ้ง เราไปต่อนะครับผม เราจะไม่กินหมูปิ้งนะครับผมเช้านี้ หิวอยู่แต่ไว้ก่อนนะครับ ทั้งอีกา โอ้โหนึกว่าลูกไก่นะครับ <laughs> ถึงบ้านบัวพระแล้วนะครับ จากนี้ไปยังแยกประโคนชัยก็ น่าจะไปถึง10 โลนะครับจากนี้ นี่ครับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผมสู่ขอบฟ้านะครับ มาถึงแยกประโคนชัยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ไฟแดงพอดีเลยนะครับผม บรรยากาศเช้าๆผมในแยกประโคนชัยนะครับหรือว่าในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ ทางตรงนี้ก็จะไปนู่นเลยฮะ ทะลุมุกดาหาร ไปนครพนมไป ร้อยเอ็ดไป โอ้ทะลุ ไปได้หมดนะฮะเส้นนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะหลังจากเราหลุดจากไฟแดงครับผมจากแยกประโคนชัย ออกมาก็เจอไฟเขียว ข้างหน้านี้นะครับผมต้องรีบชิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าแดงนี้ค่อนข้างจะช้าอยู่นะฮะ ก็ประมาณเกือบ2 นาที หลุดแล้วก็จวดครับพี่น้อง บรรยากาศก็ จะประมาณนี้นะครับผมในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในเขต ประโคนชัยนะครับ โอ้บรรยากาศแจ่มเลยนะครับ อ่ะเดินทางกันต่อนะครับผม ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับผมตามข้างทางนะครับผมริมสองฝั่ง เป็นอะไรกันเนาะตรงนี้ โอ้ชนเสาไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ น่าจะหลับในนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ เข้าเขตแล้วนะครับผม จากนี้ไป ก็ประมาณ20 กว่ากิโลครับผม ก็จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ ทริปนี้ก็เดินทางก็ยาวนานอยู่พอสมควรนะครับผมถึงแล้วครับผมเนี่ยเนินตานีครับผม เนินตานีแล้วก็จากนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับผมประมาณ15บวกลบนะครับ15กิโลบวกลบ ประมาณนี้ อ่ะยาวๆนะครับผม